คณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เปิดหลักสูตร Super LBA รุ่นที่ 2 โดยได้รับเกียรติจากดร.ดาริกา ลัทธพิพัฒน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยดร.สุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์และคณาจารย์คณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมกว่า 100 คน ณ อาคารสนมสุทธิพิทักษ์อนุสรณ์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากดร.สุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ปาฐกถาพิเศษหัวข้อ หลักเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อการบริหารธุรกิจอย่างยั่งยืน และรองศาสตราจารย์ดร.มุนินทร์พงษาปาน อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ บรรยายพิเศษหัวข้อ เทคนิคการทำความเข้าใจกับกฎหมายให้เป็นเรื่องง่าย ดร.ดาริกากล่าวว่า เนื้อหาของหลักสูตร Super LBA รุ่นที่ 2 นี้ มีความครบถ้วนตกผลึก และพัฒนาไปอย่างก้าวกระโดด ด้วยเนื้อหาของ AI ที่เกี่ยวกับกฎหมาย มีระบบประเมินผลที่ชัดเจนขึ้น และมีกิจกรรมเสริม เช่นระบบสะสมคะแนน และกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ ที่ช่วยกระตุ้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนได้อย่างน่าสนใจ โดยหลักสูตร Super LBA ไม่ใช่เพียงหลักสูตรที่สอนเฉพาะวิชากฎหมายเทคโนโลยีหรือบริหารธุรกิจเท่านั้น แต่เป็นการบูรณาการหลากหลายศาสตร์เข้าด้วยกันอย่างลึกซึ้ง โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาผู้นำที่สามารถนำความรู้ทางกฎหมายไปประยุกต์ใช้ในโลกธุรกิจและสังคมจริง ขณะที่ดร.สุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ ประธานกรรมการหลักสูตร Super LBA รุ่นที่ 2 กล่าวว่า Super LBA ไม่ได้สอนเพียงเรื่องทฤษฎีของกฎหมายเท่านั้น แต่เน้นการประยุกต์ใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำกฎหมายไปช่วยแก้ปัญหาทางธุรกิจให้สอดคล้องกับบริบทโลกยุคใหม่ หลักสูตรถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Legal Design Thinking โดยดึงประเด็นจากประสบการณ์จริงของผู้เรียนมาวิเคราะห์ สกัด pain point เพื่อออกแบบวิธีการเรียนรู้ที่ตอบโจทย์เฉพาะบุคคล